สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ช่องนาคบัวพาท่านมาสำรวจ ดูน้ำที่ สะพานข้ามแม่น้ำยม ครับเนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำยม ตอนนี้เราก็มาอยู่กลางสะพาน ข้ามแม่น้ำยมนะครับ ตอนนี้พามาดู ระดับน้ำ ตอนนี้น้ำก็ค่อนหลิ่งแล้ววันนี้นะครับ วันนี้น้ำก็ค่อนหลิ่ง ถ้าน้ำยังขึ้นอยู่อย่างนี้อีกไม่กี่วันก็คงจะล้นตลิ่ง วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ 27 สิงหา 2565 นี่คือสถานการณ์น้ำที่บ้านบารกรรม นะครับที่เห็นอยู่นี่คือบ้านปากคลอง บ้านปากคลองแล้วก็ น้ำก็ล้น ใกล้จะล้นตลิ่งแล้วครับตอนนี้ก็ค่อนๆแล้ว นะ ฝั่งสะพานข้ามแม่น้ำฝั่งโน้นก็ จะเห็นตอนนี้สถานการณ์ฝน ทางฝั่งไปตลาด อำเภอบารกรรมก็ โรงพัก หรือว่าโรงพยาบาลที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็ ฝนฟ้าก็ครึ้มสถานการณ์ น้ำ เยอะครับน้ำ ไม่ใช่น้อยๆเลย เดี๋ยวจะพาท่านไปดู น้ำที่หลังลงเลื่อยในช่วงของ ทางที่จะเข้าบสจะมีเขื่อนน้ำตรงนั้น น้ำเข้าตรงนั้นหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูตรง ชุมชนบ้านลงเลื่อยกัน หลัง บ้านลงเลื่อยนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นสันปูน แล้วก็น้ำกำลังไหลอยู่ เห็นน้ำแม่น้ำยังไม่ได้ไหลเข้านะครับตอนนี้ไหลออก น้ำจาก ของหนองกำจากหนองลี ไหลออกตรงนี้ฮะ เห็นอยู่นี่ ประตูน้ำนะครับประตูน้ำหลังโรงเรียนบส หรือว่าท้ายลงเรื่อย จะเห็นก็ดักรอบ เป็นน้ำไหลออกแค่ส่วนใหญ่ ขายก๋วยเตี๋ยว เจ๊ทุม
ค้าทานเลยนะ
ปีนี้เป็นไง น้ำจะท่วมไหม
ช่วงนี้ไม่ได้
ฮะ
อะไรเลยน้ำมันพูดถึงน้ำมันไม่แน่นอนนะ
ไม่ แน่นอน
แล้วอย่างมันก็ไม่ใช่น้ำปีมันเป็นน้ำปีที่ไหนน้ำฝนนะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อเป็นน้ำฝนไม่ใช่น้ำท่า
เออเฮ้ยน้ำฝนมันไม่ใช่น้ำปีอะถ้าน้ำปีมันจะต้องนูน
เดือนไหน
ตุลาพฤศจิกาโน่นน้ำจ๋าไปทางโน้นจ๋า
อ๋อ
มันไม่ใช่น้ำปีน้ำฝนเฉยๆถ้าน้ำปีมันมาน้ำฝนกระแทกแบบนี้มันมีไม่เหลือ
คิดว่าไม่ท่วมเหรอ ยังเหลืออีก2 เดือนใช่ไหม
อือฮะ
2 เดือน
มันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้แล้ว ปัจจุบันนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนถึงปีมันจะมาใช่ไหม
อ๋อ
ถึงปีมาเราเตรียมการได้เลยอะเดี๋ยวนี้มันเตรียมการไม่ได้อะนึกจะมาก็มานึกไม่อยากมามันก็ไม่มา
เดี๋ยวจะท่วมก็ท่วมบางที
ใช่
2-3 วันมันก็ ทางเหนือถ้าท่วมถ้าตกหนักก็ท่วมเลย
ใช่
อ๋อ ป้าเดี๋ยวไปดูน้ำตรงปากคลองสักหน่อย
มันสะสมน้ำฝนอยู่
ไปดูตรงช่วงปากคลองเนี่ย
เป็นไงแรงไปทางโน้น
ตาย
ครับผมกำลังกาย
ตอนนี้น้ำที่เห็นอยู่นี่น้ำ เยอะยังเนี่ย
น้ำปิงเยอะละ
วันนี้ขึ้นเยอะไหม
มันก็เป็นบางทีครับ
เจอคุณอิทธิพล
ครับผม
60 กว่าแล้วเป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นสมัยประถม
ครับผม
นี่ก็อยู่ติดริมแม่น้ำยมครับชุมชนลงเรื่อย
ครับผม
ตอนนี้คาดว่าจะท่วมไหมเนี่ย
เอ้ยยังไงไม่ทราบถ้าอีกสองอีกสามเที่ยวนี่ท่วมไหมครับเนี่ย
ฮะ
อีกสามเที่ยวนี่ท่วมไหมครับเนี่ย
ถ้าฝนมาอีก3 เที่ยวเนี่ยนะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็จ่อขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับผม
พอแล้ว
ครับผม
ก็ ลุ้นก็ไม่อยากให้ท่วมอยากให้ท่วมหรือไม่อยากให้ท่วม
ยังครับถ้ายังไงก็ขอให้ เสาขึ้นเสาบ้านก่อนครับ
อ๋อ
เสาจะตั้งไว้ที่เขาถมแล้วก็ตีใหม่
อันนี้อยู่ หลังนี้ใช่ไหม
ครับครับยังอยู่กับยายอยู่ที่ตอนที่ยายอยู่อะครับ
เยอะ อ๋อตอนนี้ก็อยู่คนเดียว
แล้วผม ครับอยู่คนเดียวครับ
อ๋อตอนนี้หกเท่าไหร่นะ
60 กว่า
64
<laughs> ประมาณนี้ครับ
64ก็ปีเดียวกัน
เดี๋ยวว่าเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ทำอะไรยาย ทำไงได้นะดักรอบหรือทำอะไร อ๋อ
ปลาขึ้นหมดแล้ว
ฮะ
ปลาขึ้นหมดแล้ว
อ๋อดักเองหรือยังไงเนี่ยเหรอ
เองอะดักเอง
เนี่ยเหรออ๋อแล้วอยู่กี่คนเนี่ย
คนเดียว
บนแพเนี่ยนะ
จ้า
อ๋อเป็นแพถังน้ำเหรอ
จ้า
แล้วน้ำขึ้นเยอะไหมเนี่ยวันนี้
เยอะกันแหละ
เหรอ มันจะท่วมไหม
ผมว่าเขา
ฮะ
ผมว่าเอ๊ะจะท่วมเปล่าไม่รู้
ทุกปีมันขึ้นแรงอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่อย่างนี้นะขึ้นขึ้นลงลง
อันนี้เราคุยกับยายครับยาย ชื่อยายอะไรนะ
ฮะ
ยาย
ลง
เย็นนงปากคลองนะครับตรงนี้อยู่ใกล้ๆสะพานนะนะ จะเห็นสะพาน ครับท่านผู้ชม สะพานตรงปากคลอง อ๋อ มันขึ้นไม่แรงแล้วใช่ไหม ได้สักคืบไหมวันนี้
เปล่าไม่รู้เนี่ย
ฮะ
มากเลย
มาดูน้ำ ตรง หลังปากคลองนะครับบ้านปากคลอง แถมเราก็จะเห็นนะครับ เห็นน้ำไหลมาจากทางเหนือ ทางชุมชนบ้านเหนือ ก็จะมีคนหาปลา ถ้าเห็นอยู่ด้านหน้าโน่นก็จะเป็น ประตูน้ำบางแก้ว ประตูน้ำบางแก้ว เห็นอยู่นู่นนะ คนหาปลาน้ำก็ เกือบจะเต็มลิ่งแล้วครับที่เห็นอยู่นี่นะ เต็มลิ่งแล้ว ใกล้ๆจะล้นตลิ่ง ก็จะเหลืออีกไม่เท่าไหร่นะ เราเห็นฝั่ง น้ำนั่น ประตูน้ำไอ้ คลองบางแก้วก็ ไหลข้ามคันฝายแล้ว เดี๋ยวว่างๆเราจะพาท่านไปดู วันหน้าก่อนวันนี้27 สิงหา65เราพามาดูระดับน้ำ หลัง ที่ไหลมาจากโน่นก็ทางวัดสุนทรประดิษฐ์ ทางชุมชนบ้านเหนือ ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ชุมชนบ้านเหนือหลังวัดสุนทรประดิษฐ์กัน นี่ระดับน้ำ หลังที่ว่าการอำเภอนะครับ เห็นหลัก ดับน้ำอยู่เนี่ย ก็ค่อนตลิ่งแล้วไปดูตรงไหนอ่ะ
เนี่ยดูหลัง
อ๋อ ดูตรงนี้เหรอ ลงไปนี่ก็จะเห็นเลยใช่ไหม
หมามันเห่า หมาวัดอีกแล้ว
หมาใครอ่ะ
หมาวัด
อ๋อ
มันเห่า
ลุงเหล็กลุงเหล็กนี่ทำไมเล็กลงเล็กลงเนี่ย
อายุมันมากแล้วอ่ะ
เมื่อก่อนสูงเท่าไหร่อ่ะ
เท่านี้เนี่ย
เหรอตอนนี้64หรือ65
64ถูกต้อง
64เอง อ๋อมี บ้านอยู่ตรงนี้ เอาทำไมมันเอ็นอย่างนั้นอ่ะแล้วแม่บ้านแม่อะไรไปอยู่ไหนหรืออยู่คนเดียว
ลมดิลม ไม่อยู่หลังบ้าน
เราอยู่หลังบ้านโน่น อ๋อนี่มันเป็นที่ใครอะบ้านเราตั้งแต่แรกแล้ว
ที่ของประมง
อ๋อที่ประมงก็ให้อยู่ อ๋อ นี่ หลอ มาดูน้ำดูน้ำ ไปเดี๋ยวไปดูน้ำหลังวัด
โอเค
ขึ้นไม่เยอะแต่ขึ้น
ทางนู้นมันไม่ตก
ฮะ
ทางนู้นมันไม่ตก
ทั้งสุโขทัยทางลำแพร่อะไรเหรอ
แค่นั้นเลย
อ๋อ
น้ำมันเบาแล้ว
เดี๋ยวจุดดูน้ำ
ตกน้ำเฉพาะบ้านเราเนี่ย
หลังวัด
บ้านเรา
เปยวนนี้หลวงปู่แขกชอบมานั่งเนี่ยว่าตอนท่านยังอยู่ เนาะ
ครับ
เยอะนะน้ำ ไหลแรงไหม
ขึ้นตรงมุ้งขึ้นหน่อยเดียว ไม่เท่าไหร่
อ๋อโอ้นี่มันเหลือขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ่า
บันไดนี่เหลือขั้นสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม เนี่ย หลังวัดสุนทรประดิษฐ์น้ำ แม่น้ำยม บริเวณหลังวัด ถ้าฝนยังตกอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็อาจจะ ขึ้นมาถึงบนนี้ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับท่วม ตลาดท่วมบ้านเราเนาะ ทีนี้น่าจะไม่ท่วม
ดูสังเกตตลิ่งฝั่งนู้น
อ๋อถ้าจะข้ามก็
สังเกตตลิ่งฝั่งนู้น
ตลิ่งที่ต่ำๆฝั่งโน้นนะ ถ้าจะข้ามก็ข้ามตลิ่งก่อนฝั่งโน้น ฝั่งตรงข้างๆกับวัดสุนทรประดิษฐ์ ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่เนาะ ก็ถือว่า ไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าน้ำแรงแสดงว่าน้ำเหนือเยอะ อันนี้ก็น้ำธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวไปดู ทางชุมชนบ้านเหนือ สวัสดีครับ อันนี้
ครูแววยังคุยถึงอยู่อายุยืนเนี่ย
เหรอ
ครูแววบอกว่า ปีที่แล้วที่มาถ่ายเนี่ย
ครับ
วันที่อะไรนะที่น้ำท่วมนั่นเนี่ย30หรือไงเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ครูแววมันจำแม่น
บันทึกเพราะผมบันทึกลงใน YouTube ไว้
บอกนั่นน่ะ
ถ้าเขาเปิดดูแล้วเขาผมจะพูด
ที่นเรศมาถ่ายนั่นนะวันที่30ที่ท่วมนะนี่วันนี้เท่าไหร่28เนาะ
ครับ วันนี้ 27 สิงหา
27
2565
มันจะท่วมไหมนะดูแนวโน้ม
ก็เท่าที่ สอบถามทางลงเรื่อยปากคลองแล้วก็ หลังตลาดเก่านี่ก็เขาว่าไม่น่าจะท่วม
ไม่น่าจะท่วมแต่ดู
ก็
จาก ที่เขาทำไร่ทำนากันนะเนาะ
ครับ
พวกนี้ก็จะรู้ข้อมูลดี
อันนี้
รู้
เราก็พาท่านผู้ชมมาคุยกับอาเน วงวาดนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เติบโตมากับลุ่มแม่น้ำยมของเรานี่ นะครับแล้วก็ ตอนนี้ท่านก็ เป็นเสาหลักให้กับชาวอำเภอบารกรรมนะครับเป็นที่ปรึกษา เทศบาลเป็นที่ปรึกษาชาวตลาดและชุมชนบ้านเหนือ อยู่ชุมชนบ้านเหนือเนาะ
มันเหนื่อย
ครับผม ครับวันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาดูสถานการณ์ อันนี้ว่า สถานการณ์ตอนนี้ค่อนลิงแล้วแล้วก็จะขึ้นอีกต่อไหม
<coughs> ก็ฟังจากข่าวสารบ้านเมืองนะก็บอกว่าตอนเนี้ย
ครับ ครับ
ทางเหนือฝนตกฝนเยอะยังเยอะอยู่
อ๋อ
แล้วน้ำมันก็ไหลมาจากเหนือจาก เมื่อจากมาจากแพร่มันก็จะมาสุโขทัย
จากแพร่จากอะไรมานี่นะ มา
จากสุโขทัยก็จะมาบางระกำ
บารกรรมเรานี่
มาพิโลก
ครับ
แล้วก็จะไปอะไรพิจิตร แต่ว่า
อ๋อ
<coughs> เดี๋ยวนี้การบริหารจัดการน้ำเขาก็ดีกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ครับ
คือถ้าแม่น้ำมันจะท่วมอย่างแม่น้ำยมเราเนี่ยถ้ามันล้นตลิ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าแม่น้ำน่านไม่สูงเกินไปเนี่ย เขาก็มีโปรเจกต์ที่ว่าระบาย
อ๋อ เขามี ระบายมีจุดระบาย
จุดระบายไป
มีจุดระบาย
คาดว่า น่าจะ ไม่ท่วม หรือถ้าท่วมก็อาจจะท่วมเล็กน้อยอะไร
อ๋อ ครับ
ไม่ถึงกับเดือดร้อน
ตรงไหนที่ตลิ่งต่ำก็มีล้นบ้าง
อ่าอ่าอ่า
ตรงไหนอย่างตลิ่งสูงอย่างตรงที่เรายืนอยู่นี่ก็
อ่าคง
ไม่น่าจะท่วม
อ่า โดยเฉพาะตลาดบารกรรมเราก็คงสบายใจได้
ว่า คงปลอดภัยแน่
หายห่วงหายห่วง
ปลอดภัย สบายใจ ครับ
แต่คนบ้านเราเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ
ครับ
เรื่องน้ำมากน้ำท่วมเนี่ยเพราะว่า
โตกันมากับน้ำ
เออโตมากับน้ำอยู่กับน้
สมัยก่อนไม่มีถนนหนทางมากมายอย่างนี้พอน้ำมาอย่างนี้ก็ถึงได้ถุนเราไปแล้ว
ำใช่ เออ
ตำข้าวเม่า
เออ
กวนกยาศาสตร์ คั่วข้าวเม่าตำข้าวเม่าคั่วอะไรนะข้าวตอก
เออ เอาตอกทำขนมจีนอะไรอะไร
ตำ คั่วถั่วคั่วอะไรทำกายศาสตร์กัน
กายศาสตร์กายศาสตร์ อืม
ก็จะช่วงเนี้ย
ช่วงเนี้ย
แล้วอีกไม่กี่อาทิตย์
เออ
ไม่กี่วันพระ
เออ
ก็จะถึงวันศาสตร์เราแล้วเนาะ
เออเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเรา
เนี่ย เป็นวิถีชีวิตของคนเราก็เลยปกติถือว่าน้ำมานี่ก็ มันก็ชินนะ
ชินชินชิน
<laughs> ชินชีวิตก็ชิน
สมัยผมเด็กๆกันนะทุกบ้านจะต้องมีเรือ
ครับ อ๋อ
มีเรืออยู่ใต้ถุนบ้านอย่างน้อยอย่างน้อยหนึ่งลำ
ใช่
บางคนมีสองลำสามลำ พอเวลาน้ำท่วมมาเนี่ยเราก็ใช้เรือ
อ๋อ
ใช้ไปโน่นมานี่บรรทุกของบรรทุกสินค้า
เป็น เป็นพาหนะ
แล้วคนมีเรือนี่ก็ สามารถหาสตังค์ได้นะ
ครับ
เวลาน้ำท่วมเนี่ยบรรทุกข้าวโพดบรรทุกข้าวเปลือก
รับจ้างบรรทุก
อ่า
ข้าวของ
รับจ้าง <coughs> ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
อ๋อ
พวกประมงก็หาผักหาปลาอะไรกันไป
ชาวไร่ชาวสวนก็ลากข้าวลากข้าวเปลือก
อ่า อ่าอ่า
หน้านั้นก็รับจ้างถ้าถนนขาด
อ่า
ช่วงก็รับจ้างโดยสาร
อ่า
หาปลาหาปูแล้วก็รับจ้างโดยสารบ้างเล็กน้อยเป็น
รับจ้าง เออ เออ มัน
วิถีชีวิต
ของคนบ้านเรา
ในยุคเก่าๆมีอะไรจะฝากถึงคนรุ่นใหม่กับ
ใช่ใช่ใช่
สถานการณ์น้ำหรือว่าการแก้ปัญหาในชีวิตบ้างครับอาจารย์อาเนี่ย
อืม ก็สิ่งสำคัญก็คือว่า <coughs> อย่าประมาท
อ๋อ
อย่าประมาท น้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมเราก็เตรียมการเขาไว้แหละดี
ครับ
โดยเฉพาะที่บ้านที่อยู่ริมน้ำหรือบ้านที่อยู่ต่ำๆเนี่ย ถ้ามีสิ่งของ
เตรียมความพร้อม
สิ่งของสัมภาระอะไรถ้ามันนั่นจริงๆเราก็ยกให้สูงเขาไว้
ครับ ยกขึ้นหนุนไว้
ถ้ามันไม่ท่วมก็ไม่เป็นไร
ที่ช่วงก็
เออเราไปยกลง
ถือว่าเดี๋ยวเราก็ยกลงเตรียมความพร้อมบางทีมันมาตูมตาม
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่
กลางค่ำกลางคืนเอาไม่ทัน
เอาไม่ทันใช่ใช่
เนาะ ก็จะสร้างปัญหาของ เสียของหาย
เออ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาเน่มากครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนาคบัวด้วยครับ คลิปใหม่ๆต่อไป สถานการณ์น้ำในอีกไม่กี่วันข้างหน้าถ้าจะเป็นยังไงผมก็จะมาถ่ายทำ ติดตามให้ท่านผู้ชมได้ รับรู้ความเคลื่อนไหวของน้ำ แม่น้ำยมลุ่มแม่น้ำยมบางระกำเราครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ